สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลาดูแลสุขภาพของคุณก่อนป่วยกันแล้วค่ะ อาการปวดเมื่อยส่วนใหญ่นะคะ มักจะมีสาเหตุหลักมาจากพฤติกรรมการดำเนินชีวิตและการทำงานค่ะ อย่างอาชีพขับรถรับจ้างของแขกรับเชิญในวันนี้ของเรา ก็สร้างปัญหาสุขภาพ ให้เขาต้องปวดเข่าเรื้อรังมานานกว่า สิบ ปี อาการรุนแรงถึงขั้นเดินไม่ได้ แต่อะไรเป็นตัวช่วยพลิกวิกฤต ให้สามารถกลับมาเดิน และทำงานได้ตามปกติอีกครั้ง ไปติดตามรายละเอียดจากคุณฟ้ารุ่นรุ่ง ในอโรคาวาไรตี้วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงย่อม
สวัสดีครับ
โอ้ยังดู smart อยู่เลยนะคะ
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณลุงย่อมประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
รับจ้างครับ
รับจ้างทำอะไรเอ่ย
ครับรับจ้างขับรถ ขับรถ
คันข้างหลังนี้หรือเปล่าคะ
คันนี้ คันนี้ก็มันเหมือนกันหมดเลยสีเดียวกันครับ
เหมือนกันหมดเลยอ๋อค่ะ
คันไหนก็ได้ครับ แล้วก็
แล้วก่อนหน้านี้คุณลุงย่อมมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างคะ
มันมี มันปวด ปวดหัวเข่าอะ ปวดหัวเข่าทีแรกเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ว่าปวดหัวเข่าว่าเดิน
ค่ะ
ๆ ไปมันต้องนั่ง นั่งสัก ห้า นาที สิบ นาที แล้วก็เดินต่อไปได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ ตอนหลังก็มาฟังวิทยุไอ้ของ อ่า อ่า ลั่นทุ่งทั่วไทยอะ
ค่ะ
เอฟ เอ็ม อะนะ
ค่ะ
ฟังไปฟังมาก็ ถ้าไม่ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อตัวเองอะ โทรสั่งมาเลย
ค่ะ
ก็ลองกินเลย
ค่ะ
กินน้ำเห็ดเนี่ย พอขวดแรกมันก็รู้สึกว่าเราเนี่ยมัน มันหายปวดเมื่อย เหมือนว่าเราจะขี้ พูดง่าย ๆ เราจะขี้เนี่ย
ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยขี้นะ ขี้ออกมานะแดงนะ ที่ตูดน่ะ ขี้ออกมาแดงนะ เป็นเลือดออกมาเลยอะ
แล้วเราเป็นริดสีดวงเหรอคะ
มันคันนี้ขาไม่มี ริดสีดวงไม่มี
ไม่มี
แต่มันจะเริ่มเป็นไง
อ๋อ
คงจะมันมีหงอนไก่ขึ้นมาน้อยหนึ่งเงี้ย นี่เรารู้ตัวก่อน
ค่ะ ค่ะ
เรารู้ตัวนี่เราก็ดื่มน้ำเห็ดไป เพราะ
ค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้อง พูดง่ายๆว่าขี้ก็ไม่ต้องเบ่งว่างั้นนะ ถึงเวลานี่ออกมาเลย นี่เรื่องจริงแล้วง่อนอะไรก็ไม่มีนะ
ค่ะ
ไม่ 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 หมายความว่าไม่มีง่อนแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
หายเป็นปกติหมดแล้วไม่มี
ค่ะ
ถ้ามีอยู่ก็คือซีสต์
ค่ะ
ซีสต์มันก็ค่อยๆจางไปนะ
ซีสต์ที่ไหนเอ่ย
มันมีนี่อันหนึ่ง มีนี่อันนะ
อืม
มันมัน
ค่ะ
มัน มันค่อยๆนะ
ค่ะ
แต่นี่ไม่เจ็บ ไม่รู้ว่าเราจะกินน้อยไป เรากินมือเดียว
อืมคือดื่มน้ำเห็ดมื้อเดียว
เนี่ยเนี่ย ตอนนี้เราวิ่งรถใช่ไหม
ค่ะ
วิ่งรถตั้งแต่วันหนึ่งวันนี้ แล้วก็อีกคืนหนึ่ง กลับบ้านตีสามตีสี่
ค่ะ
ตีสี่ก่อนนอนปุ๊บเราก็กินแก้วหนึ่งเราก็นอน
ค่ะ ก็คือว่าเราตัดสินใจดูแลสุขภาพด้วยน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ
ครับ
แล้วถ้าหากว่าจะให้ ตีเปอร์เซ็นต์นะคะว่าสุขภาพของคุณลุงเนี่ยดีขึ้นดีคิดว่าดีขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากเมื่อก่อนที่ก้าวขาไม่ได้แล้วขาสั่น
ครับ ครับ
นะคะ
นี่เมื่อก่อนนี่เช็ดรถเนี่ยเช็ดเช็ดนั่งนั่งเช็ดเช็ดลุกขึ้นมาเนี่ยหน้ามันจะมืดตาหลายหมดแต่เดี๋ยวนี้ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีแล้วนี่เรื่องจริงไม่ใช่ว่าโกหกนะมันเป็นเรื่องจริงเพราะเราทานน้ำเห็ดนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ไอ้ทีแรกเมียนะขัดขออุ้ยเมียไม่ให้กินหรอกว่ามันแพงขวดละพันห้า
ค่ะ
แฟนเนี่ยขัดขออุ้ยไม่กินแล้วไม่กินไม่กิน เราดื้อกินไปเอง
ค่ะ
เราดื้อเราดื้อเพราะว่าเรารู้สุขภาพร่างกายเราว่ามันเป็นไงอะ
ค่ะ
เราเรา เราก็เลยซื้อมาทานถึงแพงหน่อยก็ มันร่างกายเราสมบูรณ์นะ
แล้วตอนนี้ดื่มมากี่ขวดแล้วคะ
ดื่มมันเขาทิ้งไปมั่งอะไรมั่งตอนนี้ก็เหลือสามสิบขวดได้
ค่ะ ค่ะ
สามสิบฝาขวดนะ
สามสิบ กว่าขวดแล้ว
ครับดื่มมาหลายหลายปีแล้ว
ค่ะ เพราะคุ้มค่าหรือเปล่าคะ
คุ้มครับคุ้ม
ถ้าหากว่าคุ้มขนาดนี้นะคะ วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งมีของขวัญมาฝากด้วยนะคะ เป็นของขวัญจากธรรมชาติ
โอ้
เพื่อให้คุณลุงแข็งแรงนะคะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะจาก
ขอบ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาให้เต็มร้อยไปเลยนะคะกับเครื่องดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ของขวัญจากธรรมชาตินะคะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
นับเป็นโชคดีนะคะที่สามารถกอบกู้วิกฤตสุขภาพ จนกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติอีกครั้ง แต่โชคดีไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะคะ เริ่มต้นดูแลสุขภาพของคุณก่อนป่วย ด้วยต้นตำรับน้ำเห็ดสกัด Mushroom Plus ของขวัญจากธรรมชาติ เพื่อเสริมสร้างสมดุลให้กับสุขภาพอย่างยั่งยืน
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ